กวางที่นี่เป็นลูซ่าค่ะ เป็นสายพันธุ์ลูซ่าโอ้ต้นกำเนิดนี่มาจากออสเตรเลียเลยค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกวางที่ทนแดด ทนร้อน ทนฝน <laughs> ค่อนข้างมีภูมิต้านทานของตัวเองค่ะ สายพันธุ์นี้ค่ะ แล้วก็แบบเหมาะกับภูมิภาคอากาศของประเทศไทยเนาะใช่ค่ะ ก็เรามีการรับซื้อลูกกวางคืนค่ะ ใช่ พอเราขายออกไปงี้ใช่ไหมคะ เรามีการรับซื้อลูกกวางคืน รับซื้อเขากวางอ่อนคืน รับซื้อคืนอยู่ที่กิโลละ หกพัน บาทค่ะ ลูกค้าที่ที่ซื้อกวางเราไปเนาะแล้วมีตัวผู้เยอะเงี้ยค่ะ เขาก็จะให้เราไปตัดให้ ใช่ค่ะ แล้วเราก็รับซื้อคืนอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็ก็ happy ค่ะ มีความสุขทั้งสองฝ่ายได้เงินเนาะเราได้สินเราได้ตัววัตถุดิบกลับมาใช่มาต่อยอดผลิตภัณฑ์ตัวอื่นด้วย เป็นนี่ตัวนี้ก็ส่วนใหญ่คนจะชอบ คนจะชอบตัวนี้มากที่สุดเนาะถ้าเป็นผู้ชาย
เขาเรียกอะไรครับ
เป็นสมุนไพรค่ะ เป็นเหล้าดอง
อืม
ในนี้ก็จะมีฝางแดงค่ะ เป็นสมุนไพร มีโสม มีรากเขาเรียกอะไรนะ มีรากโสม มีกระชาย แล้วก็สุดๆเลยก็คือเป็นตัวเขากวางอ่อนสไลด์นี่นะคะ
ครับผม
ใช่ตัวแพงอยู่ในนี้เลย
อืม